ราชกิจจานุเบกษาครับเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่ในการปรับคณะรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี โดยคุณมาริษเสงี่ยมพงษ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งตำแหน่งดังกล่าวครับมาแทนคุณปานปรีที่ได้มีการลาออกไปนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นคุณมาริษเสงี่ยมพงษ์ครับจะดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโดยหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องรอให้ทางคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ทั้งหมดครับเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการถ่ายภาพร่วมกัน แล้วก็เริ่มงานกันได้เลยจ้าเพราะว่างบประมาณมาแล้วจ้า ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าประสบการณ์ที่สั่งสมกันมาของรัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยจะแสดงผลงานให้กับประชาชนเนี่ยพึงพอใจถึงการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการเชื่อมโยงประเทศต่างๆในเรื่องของการค้าเท่านั้นแต่ยังมีในเรื่องของความมั่นคงด้วยเพราะว่ายังมีสถานการณ์ความไม่สงบที่อยู่กับชายแดนไทยพม่าอยู่ด้วย แล้วก็ยังมีปัญหาค้างเดิมอยู่นะครับที่ยังไม่ได้ถูกคลี่คลายโดยเฉพาะในเรื่องของแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลและโดนกลุ่มฮามาสจับตัวไปนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีก็มีการร่วมลงนามนะครับกับหลายประเทศเพื่อขอให้ทางกลุ่มฮามาสเนี่ยปล่อยตัวประกันออกมาตามหลักมนุษยธรรม ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ยังมีคนไทยนะครับที่โดนจับตัวไปแล้วก็ยังไม่ได้การปล่อยตัวกลับมานะครับแต่ล่าสุดทางกลุ่มฮามาสเนี่ยก็เผยแพร่คลิปวิดีโอว่าตัวประกันเนี่ยยังอยู่ดีกันทุกคน